ก็ อืม พูดถึง RIVER ดีกว่า คือว่า หลายๆคนที่หนูเห็นแบบตามโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ค่อนข้างเสียใจที่หนูไม่ติดเซม RIVER ใช่ไหมคะ แต่ว่า ตัว ตัวหนูเอง เอาจริงๆก็มีทั้งเสียใจแล้วก็ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่ายังไงอะ ก็ มันก็เป็นโอกาสที่จะให้คนอื่นขึ้นมาแสดงแบบให้อยู่ ให้มี เขาเรียกว่าอะไร ให้มีสปอตไลท์บ้าง ส่วนตัวหนูก็ ก็เสียใจที่ไม่สามารถติดเซมบัตสึให้แฟนคลับทุกคนได้ เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาหนูก็จะติดเซม หรือว่าเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ หนูก็จะอยู่ หนูก็จะร่วมตลอด ไม่ว่าจะเป็นทีม บี ที อะไรอย่างนี้ หนูก็ หนูก็ผ่าน เขาเรียกว่าอะไร ก็ติดมาโดยตลอด เหมือนก็เป็นของขวัญให้กับแฟนคลับมาโดยตลอด แต่ว่าพอ พอมาเป็นเพลง RIVER ปุ๊บ แล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งที่หลุดจากเซมค่ะ ก็ ก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถเป็นเหมือนของขวัญให้คนได้อีกแล้ว ก็ ไม่รู้สิ ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจนะ แต่ว่าคุณไข่ก็จะพยายามในส่วนของคุณไข่ให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่า ตอนแรกคุณไข่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์ที่อาจจะไม่สื่อสารกับเพลงนี้เท่าเพื่อนคนอื่น แล้วก็ อะไรอะ แต่คุณไข่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไข่มีความสามารถจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่ตะมุตะมิแค่ไหน ก็สามารถติดเซมเพลงนี้ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองที่ยังไม่ดีพอ ก็ต้องไปฝึกให้มากขึ้นค่ะ ก็เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกเสียใจที่ทำให้ทุกคนเสียใจนะ แต่ว่าครั้งหน้ามันจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วค่ะทุกคน ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงดีล่ะ มีอะไรจะพูดอีกไหมอะ